วันนี้ถ้ากาอยากกินอาหารไทย
อืม
มาทากาสึกิโอซาก้าครับร้านนี้ทากาเป็นคนรู้ครับร้านชื่ออยุธยาครับเอจัง
ใช่
ร้านปิด
เต็มเต็ม
เช็คอินเทอร์เน็ตว่าเปิดแต่ว่าวันนี้ปิด
อืม
ร้านนี้อร่อยมากคุยมาครั้งหนึ่ง
ค่ะ งั้นเดี๋ยวลองเดินดูร้านอื่นเนาะ
ไม่เป็นไรครับเทลเทลนี้คุยได้ว่าสามสี่ร้านอาหารไทยมีครับเฮ้ยเสียดายวันละมานะวันละมา
ในซอย shopping mall อันนี้นะคะ มีร้านอาหารไทยสี่ร้านค่ะ แล้วก็ทากะบอกว่าจะลองพาเดินไปดูร้านอื่นนะ
うんこれ
อืม ว่าเปิดหรือเปล่า
ร้านอาหารชื่อสบายสบาย
เดี๋ยวเราลองไปดูร้านสบายๆกันค่ะ ถึงแล้วเหรอ
うんうんถึงเลยจะถึงเลยจะถึง
เออ
ตอนนั้นตอนนั้น
ร้านมีจริงไหมเออมีธงชาติไทย ฮะ
โชคดีโชคดี
เปิดเหรอ
คิดว่าผิดใช่ไหม
เออ
มุดมุดไม่ใช่สไตล์สไตล์พูดพูด
<laughs> ดูร้านค่ะทุกคนขึ้นมาบนตึกนี้นะคะ ชื่อร้านนะคะ
สบายสบาย
สบายสบายค่ะ
แต่ว่าระหว่างนะข้างในลูกค้าสองคนอยู่น่าจะคน
อ๋อ
こんにちは。
เปิดยังเปิดหรือเปล่าทากาถามก่อน
大丈夫ですか今。してない。
อ๋อ
ああ、あ、オッケーครับはいไม่พูดはい
เขาบอกว่าแค่โอฮิรุดาเกะก็คือแค่เปิดแค่กลางวันนะคะ
อ่าไม่พูด
งั้นกลับไปกินข้าวที่บ้านค่ะ
แต่ว่า ไม่ไม่มีร้านหนึ่งรู้จักชื่อชื่อดีดี
ยังไม่ยอม give up จริงๆแล้วร้านอาหารไทยที่แบบเปิดในญี่ปุ่นมีแบบ เอ๊ะเคยหาข้อมูลนะคะ แบบสี่ร้อยกว่าร้านนะคะ ทั้งญี่ปุ่นนะคะ ถือว่าเยอะมากๆ อย่างตอนนี้นะคะ <laughs> เราถึงร้านอาหารชื่อดีๆนะ อ่ะทุกคนดูสิ เปิดเหรอ
ร้านพูดร้านพูด
อืมเนี่ย
ลูกค้ากินข้างในอยู่แล้วจ้ะ
เอกลักษณ์ร้านนี้เลยอ่ะทากะไหนทากะยืนข้างหน้าหน่อย
ร้านชื่อดี
ร้านชื่อร้านอาหารดีๆนะคะ เฮ้ยทากะรู้จักไหมมีอันนี้ด้วยอะทากะ
ๆอะไรนะ
ศาลพระภูมิสวัสดียังทากะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทุกคนมีศาลพระภูมิด้วยเอเห็นครั้งแรก ร้านนี้เอกับทากะก็มาครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูว่าร้านปิดหรือยัง
じゃあ二人大丈夫。あ、そうですか。すいません。
ありがとうございますปิด last order แล้วใช่ไหม
ラスト誰よ。
<laughs> ตอนนี้ค่ะด้วยสถานการณ์โควิดอ่ะ คือร้านมันก็จะแบบปิดสองทุ่ม แล้วตอนนี้เอกับทากะคือทุ่มสิบห้า ฉะนั้นร้านอาหารมันก็จะเป็นแบบ last order แล้วนะคะ
うん。
ก็คือ
ね。
mission เสียใจเนาะ
เสียใจ
คนอยากกินคือทากะไง
ใช่อยากกินอาหารไทย
ไอ้จังทำอะไรให้กินดี
うん、お願いお願い。
<laughs> กินอันนี้นะคะกินแม่บ้านโลโบเรา อีนี่ทากา
ครับ
กินอันนี้ไหม กุ้งอบวุ้นเส้นมีกุ้งพอดี
โอ้อยากกินครับ
เย้
อืม
งั้นกินอันนี้นะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะ
はいはいโอเคนี่
โอเค โอเค อันนี้มีวัตถุดิบ
อืม
อยู่ที่บ้านแล้วนะคะ ก็เลยแบบกินเมนูนี้แล้วกัน กินร้านไม่ได้
อืม
เนาะ
ตอนแรกๆอยากกินร้านอาหารเนี่ย
วุ้นส่งวุ้นเส้นอะไรก็มีก็เลย โอเคไหมคะ
ใช่ แต่จริงๆถ้ากันนะฮันนี่จัง
อ่า
กุ้งอบวุ้นเส้นชอบมากนะ
นะ ตอนนี้ก็เกือบจะสามทุ่มแล้วค่ะ เอก็เลยเลือกเมนูที่ทำง่ายและเร็ว เลือกเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เพราะว่ามีทุกอย่างที่บ้านอยู่แล้ว ก็เลยให้ทากะลองทำเองนะคะ ซึ่งมันง่ายมากๆนะคะ ก็ใช้เครื่องปรุงรสของโลโบค่ะ ถ้าใครติดตามเอมานานนะคะ ก็จะรู้ว่าเอเป็นเจ้าแม่โลโบมากๆเลยนะคะ
โอ้
ก็มันสะดวกแล้วก็รู้สึกว่ารสชาติมันก็โอเคอะค่ะ อร่อยดี แล้วทากะก็บอกว่าอร่อย ก็เลยใช้โลโบนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะย่างหมูทอดหมูก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่วุ้นเส้นตามลงไป ปิดฝา ใช้ไฟกลางนะคะ พอวุ้นเส้นเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ โอ้ ทากะตั้งใจมาก ดูดูดู <laughs> สุดท้ายเราก็ใส่ขึ้นช่ายลงไปนะคะ
อืม
แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ
โอ้
แล้วก็ปิดฝาอีกนิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จเลย
すごいほらหมูไหม้ไหมคะ ほらうわ
เฮ้ยกรอบๆแบบนี้แหละอร่อยค่ะใช่ไหนเอามาขึ้นมาดูดิ
อร่อยอร่อย うわうわ、めっちゃうまそ
น่าอร่อยมาก เนาะ
う。うん。ちゃんちゃんちゃんこ。
โอ้ยแค่นี้ก็ดีมากเลยค่ะ ประหยัดด้วย
ใช่กุ้งอบวุ้นเส้นมาแล้วครับ うら
ครับ อู้
ほら見て。
ว้าวเลย แค่นี้เราสองคนก็ happy ดีดาแล้วนะ
ハッピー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 。これแต่งตัวสวยนะดูก่อนนะで、これよ。
ใช้วัตถุดิบในบ้าน ใช่ไหม
ร้านปิดก็เลย
ร้านปิด
ได้แล้วครับกุ้งอบวุ้นเส้นมาแล้วครับ いただきます
いただきます
กุ้งอบวุ้นเส้น
ตอนนี้ก็ดึกแล้วอะทากะ
อืม
ก็เลยไม่กินข้าวเนาะ
ใช่ครับ
กินเป็นฟักทองกับกุ้งอบวุ้นเส้นก็โอเคแล้ว
ได้ครับ
เนาะ
ยูยูยู
ได้
เอ๊ะจันทากาจะตักให้นะ
ขอบคุณครับ
ได้ได้ได้
<laughs> แล้วนี่คืออะไรเนี่ย
何やったんでしょマジ。あんた、納豆くん、くんしゃいきんได้หรือเปล่าหมาเอาอยู่ไหม
โอ้ยลูกค้าลูกค้า
โอ้ยตะกายู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเติม
อืมはい、はい、いただきます。
いただきます
どうぞ。うまそ
อืม
う。美味しい。
อืม
どうですか？美味しい。
อร่อยเนาะ
うまい、うまい、うまい。
โอเคแล้วอ่ะ อืม
ว้าวเลยครับ
อืม
美味しいな。
อืม
กินกับหมูกรอบ
อืมมีหมูสามชั้นด้วยมันแบบ อืมโอเค
うまっ。
อืม มีรสมันเส้นก็มีรสเนาะ
โอ้
อร่อย
うまい。
อืม
เอ้ยจัง
อืม
ขายได้
อืม คือสำหรับเอเอว่ามันก็โอเค
うまっ。
ถ้ากะอร่อยก็ดีใจแล้ว
ทำไมแฮปปี้
อืม
เอ้จังอร่อย
ใช่ไหมเอว่าอร่อยจริงนะไม่ได้โมนะ
อืม ไม่ได้โกหก
อืม
โอ้ยจีหน้าแบบตะกอร่อยใช่ไหม
อืม
ไม่รู้แล้ว
มีครบทุกหมู่เลย มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรตไขมันนะคะ ดีต่อร่างกาย เอาเส้นอีก
เป็นภรรยาไทยนะต้องกินนะ
ดี ไม่อ้วน
วุ้นเส้นอ้วนไหม
อ้วนนิดหน่อย
อ่ะそうね
หมู ข้างหนึ่งดำ ข้างหนึ่งไม่ค่อยดำ อืม
อ่า
อืม อืม
ที่ประเทศไทยเที่ยวทะเลนะ
อืม
จะทุกครั้งกินกุ้งอบวุ้นเส้นนะทากานะ
อืม อ๋ออืม
เพราะไม่เผ็ด
อืม
อือก็うまい
อืมเด็ด
คุณใส่หอมเนาะ
อืม
คุณใส่อืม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 
อืม อันนี้ดีกว่ามัน
いやいやいや、焼き物นะ焼き物ยามีไหนยามี
เอามามัม
ไม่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 คุณอยู่คุณอยู่อืมฟักทองหวานไหม
อืม อืม
อันนี้ไม่ใช่ของหวานนะ
เนาะ
กับข้าวนะ
อืม
อืม
อร่อยมาก
อืม
โอเค
เข้ากันรสชาติญี่ปุ่นเข้ากัน
อืมโอเคนะคะ งั้นเดี๋ยวเราสามคนขอตัวไปกินข้าวก่อนก็ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเวลาอีกก็จะพาไปที่ร้านอาหารไทยนะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้กินที่บ้านก็อร่อยมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บอร่อยมากๆครับ
แล้วจังกินอะไรจังกินอะไรอืม